กรณีสแกนร่างกายหากเราสแกนแล้วเห็นเป็นกระดูก จะทำได้ไหมคะ โดยการเห็นเป็นกระดูก เป็นการน้อมจิต ไม่ใช่สภาวะจิต ที่เห็นเอง ก็ อันนี้เป็นการเจริญสมถะนะ เมื่อเห็นเป็นโครงกระดูกเนี่ย เห็นด้วยสมาธิ วิธีการที่จะให้เห็นโครงกระดูกเนี่ย เราสามารถ น้อมถึงบ่อยๆก็เห็นได้นะ คือน้อม ไปที่ศีรษะและมองลึกเข้าไปเห็นโครงกระดูก รูปร่างสันฐานของโครงกระดูกศีรษะเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ โครงกระดูกของแขนเป็นอย่างนี้ วิธีที่จะให้น้อมเห็นได้ง่ายก็คือ ไปดูโครงกระดูกช่วยนะ ไปหาโครงกระดูกมาดู ไปที่โรงพยาบาลนะ หรือที่ไหนก็มีโครงกระดูกแฝงไว้ไปขอเขาดูถ่ายรูปมา ถ่ายรูปมาแล้วก็มานั่ง พิจารณา ศีรษะน้อมเข้าไปถึงกะโหลกศีรษะ น้อมเข้าไปถึงกระดูกแขนกระดูกขา น้อมบ่อยๆก็จะเห็นเป็นโครงกระดูก แล้วก็ สแกนไปบนร่างกายด้วยการสแกนลากนะใส่ใจกระหม่อมแล้วมองลากลงไป มองไปช้าๆสมาธิจะเกิด พอสมาธิเกิด สามารถเห็นโครงกระดูกได้ เห็นด้วยสมาธิ ถามว่าทำอย่างนี้ได้ไหม ทำอย่างนี้เราได้สมาธิจิตเนี่ย ก็ทำได้ แต่ถ้า เราจะเจริญวิปัสสนาอย่างนี้เราก็ไม่เอานะ อย่างนี้เราก็ไม่เอา เราก็เปลี่ยนการดูใหม่ ไม่ไม่ดูแบบลาก ไม่ทำให้สมาธิจิตเกิด ถ้าสมาธิจิตเกิดก็ทำให้มันตื่นก่อน แล้วก็ใส่ใจใหม่ ใส่ใจ ไปแต่ละส่วนแต่ละส่วนของร่างกาย แล้วก็เห็นความรู้สึกได้แก่ตัวใส่ใจ เห็นอาการของกายที่เราใส่ใจเนี่ย ใส่ใจศีรษะเห็นความรู้สึกเกิดที่ศีรษะ เห็นอาการของศีรษะ พยายามชัดเจนในสองอย่างนี้ การเห็นตรงนี้เห็นความรู้สึกมันจะมีวูบหนึ่งแล้วมันจะหายไปให้เราเห็น อาการปรากฏเกิดขึ้นมาแล้วมันจะหายไปให้เราเห็นเนี่ย เราก็จะเริ่มเห็นการเกิดการดับดูไปดูไปวิปัสสนาปัญญาก็จะเกิดนะ ถามว่าเราจะเอาอะไรอ่ะ ถ้าเราจะเอา จิตสงบเอาสมาธิ ก็ ดูได้ทำได้ แต่ถ้าเราต้องการจะ ไปสู่วิปัสสนาเลย ตัวนี้เราก็ไม่เอานะ เรามุ่ง เข้าไป รู้ทัน ความรู้สึกและอารมณ์ของความรู้สึก อารมณ์ของวิปัสสนาก็มีสองประการความรู้สึกที่เกิดแก่ตัวเราทุกๆความรู้สึก เรื่องที่มาปรากฏให้รู้สึกแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยมองสองสิ่งนี้ จะเห็นการเกิดดับ หากเราน้อมจิตไปเรื่อยๆจะมีโอกาสที่จิตจะเห็นเอง ได้ หรือไม่ เห็นร่างกายเป็นโครงกระดูกเห็นเองได้ ด้วยอำนาจของสมาธินะ ตอนสแกน ผ่านลำตัวจะน้อมให้เห็นปอด หัวใจ ลำไส้ อาหารใหม่อาหารเก่า ทำได้ไหม พอดูศีรษะก็เห็นเป็นก้อนสมอง ทำได้ เป็นการทำให้สมาธิจิตเกิด เรียกว่าใส่ใจในอาการสามสิบสองนะ ก็ผมขนเล็บฟันหนังเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกทั้งหมดเนี่ย ใส่ใจแล้วก็น้อมนะ ใส่ใจผมมองเห็น เส้นผมเป็นลักษณะอย่างไรสีสันอย่างไร น้อมเข้าไป มองเห็น คือก่อนจะดูผมต้องถอนมาสักเส้นหนึ่งเอามาดู นี่ผมมันเป็นอย่างนี้ เส้นมันเป็นอย่างนี้กลมอย่างนี้ดำอย่างนี้ พอนึกถึงผมก็เห็นเป็นเส้น เห็นเป็นสีเห็นเป็นสวดทรงรูปร่างสันฐาน คือ นึกถึงอาการสามสิบสองเนี่ย น้อมให้เห็นรูปร่างสันฐาน แล้วสมาธิจะเกิด ทำให้สมาธิจิตเกิดนะทำไปทำไปสมาธิจิตจะเกิด ถ้าทำแบบนี้ จะ สับสน หรือ หลายอย่างเกินไปไหมคะ ตอนทำไม่ รู้สึกอึดอัดไม่ง่วงไม่ตื่น ไม่ง่วง แล้วก็ อะไรตื่นก็ไม่รู้ตื่นนะ รู้สึกตื่นมันน่าจะตื่นนะ จิตตื่น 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 จิตตื่นตามดูตลอด แต่ก็รับรู้ความรู้สึกตัวไปด้วย ก็ทำได้นะ ทำได้ กรรมฐานทุกชนิดทำได้หมดเลยนะ ถ้าเราทำแล้วมันทำได้ดีก็คือถูกอัธยาศัยของเรานะ ถ้าทำแล้วมันทำไม่ได้ ไม่ถูกอัธยาศัยของเรา บางทีเรามามุ่งเจริญวิปัสสนา มันไม่ถูกอัธยาศัยก็ไม่ได้ผลเหมือนกัน แต่ไปทำแบบนี้บางทีมันได้ผลฝ่า เพราะว่า เป็นกรรมฐานที่ถูกอัธยาศัยก็คือเราเคยทำมาในอดีตชาตินะ พอมาทำต่อก็เลยรู้สึกว่ามันง่าย มันสบายนะ มันทำได้สะดวกเนี่ย เรา เราก็ทำได้นะ อย่างนี้ อย่างนี้เป็นกรรมฐานไหมคะ ถ้าเป็นจะเป็นกรรมฐานอะไรเรียกว่าอสุภกรรมฐานนะ เป็นการเจริญสมถะในข้ออสุภกรรมฐาน อสุภกรรมฐานเนี่ย จะทำให้ จิตนิ่งเป็นสมาธินะ แล้วก็ ทำให้ จิตของเราเนี่ยคลายออกจากความกำหนัด กำหนัดยินดีในรูปร่างกายของตัวเอง แล้วก็กำหนัดยินดีในรูปร่างกายของคนอื่น ทำให้ เรา คลายจากความยินดี ในรูปร่างกายของตัวเราเองและรูปร่างกายของคนอื่น เพราะมองเห็นรูปร่างกายของตัวเราเป็นของปฏิกูล แล้วก็ มองรูปร่างกายของคนอื่นก็เห็นอย่างเดียวกัน ต่อไปก็เห็นเป็นโครงกระดูก เห็นรูปร่างกายของเราเป็นโครงกระดูก เห็นรูปร่างกายของคนอื่นเป็นโครงกระดูก ทำไปทำไปก็เห็นแต่โครงกระดูกเดินเต็มไปหมด ก็ ความกำหนัดในเพศตรงข้ามจะไม่มีนะ ทำอย่างนี้ แต่ถ้าหยุดทำมันก็คลายนะ มันก็หาย ถ้าทำไปเรื่อยๆ แล้วต่อไปก็ฝึก เจริญวิปัสสนา ยกจิตขึ้นสู่ระดับของวิปัสสนา ก็ทุกอย่างเป็นประโยชน์หมดนะ เราสามารถทำได้ ก็ นำเอามาทำได้นะ แต่จุดหมายปลายทางที่แท้จริงคือปัญญา การเข้าถึงความหลุดพ้นคือปัญญา จะทำอะไรทำอย่างไรด้วยวิธีไหน วาระสุดท้ายหลุดพ้นด้วยปัญญา เราจะต้องเข้าใจว่าหนทางแห่งความหลุดพ้นที่แท้จริงคือปัญญา แต่สิ่งที่เรานำเอามาทำนี้เป็นบาทเบื้องต้น เพื่อยกระดับจิตของเรา เข้าสู่การเจริญปัญญา เราจะต้องเข้าใจแบบนี้ แล้วทำอย่างไรก็ได้ แล้วก็เป็นไป เพื่อการพัฒนาปัญญาในที่สุด ก็จะเป็นหนทางแห่งความหลุดพ้นเหมือนกัน มีถาม ถามบอกว่า จะไป ปฏิบัติที่จันทบุรี จะ ช่องทางสมัคร ไป ปฏิบัติที่จันทบุรีทราบว่ามีคอร์สเข้มคอร์สสำหรับเด็ก จะติดต่อตามข่าว ได้ที่ไหนเข้าไปที่ เว็บไซต์นะ เว็บไซต์ พระมานพ ดอท โอ อาร์ จี เข้าไปในนั้นเลยนะ พระมานพ ดอท โอ อาร์ จี แล้วก็ ต้องการจะสมัครก็ สมัครทางเว็บไซต์ได้เลยนะ สมัครทางเว็บไซต์เขาเปิดให้สมัครทางนั้นได้เลย จะมีคอร์ส เยาวชนนะ คอร์สพ่อแม่ลูก เดือนเมษายนจำวันที่ไม่ได้นะวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเท่าไรเนี่ยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะบอกนะยี่สิบแปดวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดอะไรราวๆเนี่ยนะ แต่ไปก็ ไปเป็นครอบครัว มีพ่อแม่ลูกเนี่ยรับครอบครัวละไม่เกินห้าคนนะ ก็ไปกันได้นะไปกันหมดครอบครัวก็ได้หรือไปคนใดคนหนึ่ง ต้องมีพ่อแม่ของเยาวชนไปด้วยนะ หรือมีพี่น้องอะไรก็แล้วแต่นะ ติดต่อสมัครเข้าไป <coughs> คอร์สนี้รับสี่สิบครอบครัว พักรวมกัน แยกปฏิบัตินะ พ่อแม่ ลูก พักรวมกัน พอถึงเวลา ตีห้าพ่อแม่ก็พาลูกไปส่งที่ ศาลาศาลาอบรมของ เยาวชน แล้วก็พ่อแม่ก็กลับมาปฏิบัติในศาลาของพ่อแม่นะ ของผู้ปกครอง พอ หนึ่งทุ่มพ่อแม่ก็ไปรับนะ ไปรับลูกๆไป ไหว้พระกรวดน้ำกันพร้อมๆกับลูกๆแล้วก็พาลูกกลับมาอาบน้ำนอนพักผ่อนตอนเช้าก็ไปส่ง ทำให้พ่อแม่ลูกอยู่ใกล้ชิดกันเกิดความอบอุ่นเรียกคอร์สนี้ว่าครอบครัวอบอุ่นนะ ถ้าจะไปปฏิบัติก็ ติดต่อไปที่เว็บไซต์นะ pra manop ดอท โอ อาร์ จี หรือจะ เอาโทรเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอามาบอกนะ พรุ่งนี้ตอนปิดจะเอาเบอร์โทรศัพท์เจ้าหน้าที่ทางศูนย์มาให้ วันนี้ก็พอสมควรแก่เวลานะ สุดท้ายนี้ขออำนาจของคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าคุณของพระธรรม คุณของพระอริยสงฆ์เจ้าคุณของทานศีลภาวนาที่ท่านทั้งหลายได้ตั้งใจกระทำมา จงมารวมกันเป็นเดชเป็นตบะเป็นภรวะปัจจัยเป็นอุปนิสัยตามส่ง ให้ทุกๆท่านมีสติมีปัญญามีดวงตาเห็นธรรมรู้แจ้งแห่งธรรมขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยกันทุกๆท่าน ทุกท่านเทอญ